หรือไปได้
สวัสดีครับ เอฟ ซีอจดครับ
ไปอยู่ที่ไหน
พบกันอีกแล้วประจำงวดที่
หายไป คิดถึงจะตายแล้ว
สิบหกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กลับมาสักทีสิพี่เอ๋ย
นะครับ
กลับมาซื้อไอ้นั่นมาฝากหน่อย
อ่ะ ว่ากันไปตามสูตรนะครับ
ไอ้ลูกน้อยๆเอ๊ะเขาเรียกอะไรเว้
หนึ่งศูนย์ หก
ย
แปดเก้า
ลูกมันแดงๆและกินอร่อยจังเลย
คิดว่าถ้าหกกับเก้าตัวเดียวกันผมมีเจ็ดแถมลงไปอีกตัวหนึ่งนะครับ
อยากกินแต่นึกไม่ออกโอ๊ะเอ่ยเอ๊ะมันลูกอะไรเว้ย
ล้นสูตรอีกแล้วงวดนี้
อ๋อลิ้นจีลิ้นจี
เสียงไม่ค่อยดี
ลิ้นจีลิ้นจี อย่าลืมนะพี่ซื้อลิ้นจีมาสิบกิโล
นะครับ งวดนี้ ไม่มีตกเบิ้ล มีแต่ลูกเหลือ เหลือเจ็ดไว้ตัวหนึ่งจากสูตร ก็คิดว่าน่าจะสูงอีก แต่เด่นดันมาเป็นหนึ่ง อ่ะ
อยู่เดียวเหงา
เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนนะครับ
จริงเชียวไม่เที่ยวไหน ไม่เคยปันใจ
ขอบคุณที่ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้
ชายควงชายโซ วันเกรงแต่เขา
อจด หวยสามัญชนมาโดยตลอด
จะสาให้ วันรักจะลบเพราะสังคมเมืองโต
ขอบพระคุณในความ อนุเคราะห์ของพวกท่านๆด้วยนะครับ
หน้าเราหน้าโลโซ
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งคร
กลัวสาวนมโตจะชึกัไปเชย
บ
เมืองกรุงก็เอาไว้ยงเหลือหลายไอ้โรคร้ายๆเอ๊ะเขาเรียกอะไรเว้ย เขาว่าใครเป็นรับรองต้องตายแน่เลย เมื่อวานทีวีเขาก็ยังออกอยู่เลยเอ๊ะมันโรคอะไรเว้ยอ๋อโรคเอดส์โรคเอดส์ โรคเอดส์โรคเอดส์ระวังจะเด็ดเพราะโรคเอดส์นะพี่เอ๋ย